อ่ะอ้าวสวัสดีครับวันนี้นชไม่ทิ้งกันผมมาเยี่ยมบังฮีมนะวันนี้กลับมากินข้าวด้วยกัน
ครับ ครับ
คือชวนบังไปแล้วว่าจะไปกินข้าวที่อื่นบังบอกไม่เอาไม่เอางั้นก็
ใช่ ชอบผมชอบแบบนี้มากกว่า
ก็กินข้าวกล่องกันนะ
ครับ ต้องอธิษฐานก่อนมา
ได้ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
กินเมน
เอาละ เดี๋ยวขอกินก่อน กะเพราเนื้อร้านนี้อร่อยนะ ร้านนี้อร่อย พาบางไปกินข้าวบางบอกไม่ไปฮะ อยากกินตรงนี้ อืม บางบอกว่า ช่วงหลังจากที่เจอผมไปถูกไหม
ใช่
บางก็เก็บขวดขายเมื่อวานเก็บขวดขายได้เงินมากี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยนี่ก็คือแบ่งกับเพื่อนสองคน
ใช่คนละสองร้อย
เพราะ
เพราะเขาช่วยเราเก็บด้วย
ช่วยกันเก็บสองคนนอนอยู่บ้านเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แปลใส่เขาอยู่
อืม
แล้วอย่างหนึ่งขวดที่ไปเก็บไม่ค่อยได้เก็บหรอกส่วนน้อยที่จะเก็บเพราะอย่างหนึ่งคนเขาจะให้
อืม
ก็เห็นเราสภาพแบบนี้ไงแต่เรารู้จักทำมาหากินดิ้นรนด้วยตัวเอง
หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าบางจะเดินไปเก็บในถังขยะอยู่เสมอไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
บางทีไปเจอคนที่เขาเขาก็เก็บขวดสะสมไว้ให้เอามาให้บาง
ใช่ใช่ ครับ
ที่บางบอกผมว่าดีกว่าไปลักขโมยเขา
ใช่
เออ ยังไงก็ทำมาได้สักระยะแล้วใช่ไหม
ประมาณสามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนนี่คือรายได้ที่ประจำเลย
ใช่
เมื่อวานได้มากี่ร้อยนะ
เมื่อวานได้สี่ร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยแบ่งกับเพื่อนคนละสองร้อยสองร้อยอยู่ได้กี่วัน
สองร้อยก็อยู่ได้สามสี่วันอ่ะ
อยู่ได้สามสี่วันนะครับโอ้โหสุดยอด
เพราะผมจะใช้ทีก็จะมีเรื่องข้าวนี่แหละใช่
ใช่ไหม ที่พักก็ใส่เพื่อนอยู่
ใช่
เพราะบ้านบางไม่มีแล้วนะฮะ ผมโทรหาบางใช่ไหม บางบอกผมถามบางอยากได้อะไรบางบอกอยากได้แฟบสบู่ยาสีฟัน
ใช่
ผมบอกเดี๋ยวผมซื้อเยอะๆฮะบางบอกไม่ต้องครับไม่เอา เอานิดเดียวก็พอ คือเอาเท่าที่เอาได้บางไม่ได้เป็นคนฉวยโอกาสอะ
ครับ
เอาเท่าที่ใช้ได้อะแค่นั้นเองนะฮะแค่นี้ฮะสิ่งที่บางอยากได้แค่แค่นี้เองฮะ
ครับ
แฟบหนึ่งถุงนี่ นะ สบู่สี่ก้อนแฟบหนึ่งถุงเนี่ยแฟบหนึ่งถุง สบู่สี่ก้อน แล้วก็ยาสีฟันเนี่ยสิ่งที่บางต้องการต้องการเพียงแค่นี้เองฮะ
ขอบคุณครับหลัง
โอ้ยเผื่อเราเพื่อนกันบาง บางเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมนะคือบางต้องการเพียงแค่นี้เองนะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้เลย เสร็จแล้วก็ใช้เงินผมอยากจะรู้ว่าสมมติมีคนให้เงินบางแค่ห้าร้อยบาทเนี้ย
อ่า
บางใช้ได้กี่วันห้าร้อยบาท
เกือบถึงอาทิตย์น่ะ
เกือบถึงอาทิตย์เลย
ใช่เฉพาะใช้กินอย่างเดียว
ใช้กินอย่างเดียวโอ้โห นี่ฮะ สภาพของเงินน่ะกับคนบางคนมันมีคุณค่ามากเลยกับเงินห้าร้อยบาทในการใช้ชีวิต
ครับ ครับ
โอ้บางนี่สุดยอดเลยนะ คือตรงนี้แล้วก็มานั่งกินข้าวกันนะกะเพราเนื้ออยากจะบอกท่านผู้ชมว่า บางฮีมเนี่ย มีคนให้งานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าติดต่อผมมาเรียบร้อยหลายๆคนพร้อมจะให้งานและมีที่อยู่ที่พักด้วย
ครับ
แต่บางบอกว่าเดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงขอคิดดูก่อนเพราะว่ามันงานที่เราจะให้ทำเนี่ยมันไปไกล
คือ ผมตั้งตัวไม่ทันไงบางสิ่งบางอย่างผมต้องตั้งตัวก่อนไม่ใช่ปุ๊บปั๊บผมจะไปเลย
อืม บางรู้สึกยังไงถ้าเกิดการจะไป พัดถิ่นไปเนี่ยแล้วเราสักหน้าขนาดนี้ต้องไปนอนอาศัยอยู่และไปทำงานกับเขาเนี่ยกับคนที่ไม่รู้จักบางจะรู้สึกยังไง
ใช่ เขาก็คงหวาดระแวงเราเพราะเขาไม่เคยสัมผัสกับเรา
บางคิดแบบนั้น อ่ามันก็มีเรามีสิทธิ์คิด
แต่ถ้าเกิดคนคนรู้นิสัยกันแล้วเขาผมก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะแหละ
อ่า
ไม่มีพิษมีภัยกับใครแต่ถ้ามองภายนอกกับคนน่าอาจจะกลัว
ใช่ไหมฮะ และบางเนี่ยคืออยู่แถวนี้จนคุ้นชินแล้ว ถ้าการจะก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงไปที่ใหม่เนี่ยบางมีความรู้สึกกลัวไหม
ไม่กลัว คือการต่อสู้มากกว่าผมคิดว่า
การต่อสู้ด้านไหนอ่ะ
ด้าน มนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันเนี่ยคือว่าผมพยายามทำตัวให้เขามองเราในแง่ดี
อืม อืม
ไม่ใช่ไปมองในแง่ลบไม่ใช่ ผมพยายามทำอยู่
อืม
เราต้องเข้ากับเขาให้ได้
อืม
ต้องเข้าให้ได้ทุกชั้นวรรณะ ไม่ว่าเขาจะจนหรือจะรวยเราก็ต้องเข้าหาเขาให้ได้
อืม อืม นี่คือความคิดของบังนะคือมีงานรองรับบังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็รอบังตัดสินใจพี่ท่านนี้เขาก็เมตตามากให้ที่พักให้ที่กินเขาเขาเขาพูดอย่างนี้เลยนะไปลองดูออกสิบห้าวันถ้าไม่ไหวก็กลับมาได้ เดี๋ยวบังก็ลองลองคิดดูว่าจะเอาไหมนะครับ
ครับ
เนี่ยแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาให้เงินมาห้าร้อยบาทไม่ใช่เงินผมด้วยบัง
ครับ
เขาก็ฝากให้บังเนี่ยเก็บไว้ใช้กินอย่างน้อยอยู่ได้เป็นอาทิตย์ เงินนะครับไม่มากนะฮะคอนเทนต์พวกนี้เราไม่ได้ต้องต้องการทำคอนเทนต์มาอวดร่ำอวดรวยนี่คือแบบมีเขาฝากมาให้จริงๆนะผมเลยรู้สึกว่า
ครับ
ห้าร้อยของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันส่วนบางเนี่ยมีคุณค่ามาก
มีมากเลย
มีมากเลยอันนี้อันนี้ของพี่เขาฮะไม่ใช่ผมนะขอบคุณพี่เขาที่เขาให้มาเขาไม่เอาเอ่ยนามครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยครับ
แล้ว
คนที่ฝากตังค์มาให้
เออแล้วผมก็มากินข้าวกับบังกันนะ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า สู้ๆครับบังเป็นกำลังใจให้ผมกับบังก็จะติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอ่ะบังมีอะไรอยากจะพูดไหม
ครับ ครับ ไม่มีอะไรจะพูดหรอกครับคือว่าอยากให้ทุกคนเรียนรู้ด้วยตัวเองดีกว่า อย่างนั้นมันมีประสบการณ์ที่แท้จริง
ในฐานะรุ่นพี่อ่ะ อยากเตือนไหมน้องๆหน่อยแบบโอ้โหถ้าหลงผิดไปแล้วเป็นยังไง
ใช่ผมอยากอยากเตือนน้องๆทุกคนนะครับไม่อย่าทำตัวแบบผม พยายามทำดีที่สุดนะเดี๋ยวความดีก็ปรากฏให้เห็นเอง
ขอบคุณบางมากฮะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาเยี่ยมใหม่
ครับ
นอชอเป็นที่กันมีโอกาสจะมาเยี่ยมบางใหม่เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะบ๊ายบาย